ว่าแกจะไปต่อไหมหรือยังไงก็ไม่รู้
สวัสดีครับทุกคนครับพบกับผมมานาสตอรี่นะฮะ
ที่นี่คอกนะเขาได้ยินแค่เสียงคน
นี่ก็เป็น
เสียงคน
บริเวณบ้านหลังเก่านะที่คุณตาเคยอาศัยอยู่
ได้ยินแค่นั้น ยายก็ไม่ได้สนใจอะไรเนาะ
นะ แต่มาปัจจุบันย้ายไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับย้ายไปหาไฟฟ้า
แจ้ง แกฉันก็ตามหาอยู่แต่นี้
วันนี้ญาติพี่น้องนะครับคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านได้เตรียมนะขันห้ามา
หาอยู่แต่ พอ หาแกอยู่นี่แถวนี้นั่นก็แถวข้างล่างไปบ้าน
ขันห้าขันแปดมาบอกกล่าวเจ้าทางเพื่อให้เปิดทาง
ไอ้ทิศนายลงไปเนี่ย
ได้เจอคุณตานะ
นี่คือนั่นนะ
เรามาฟังลูกสะใภ้ของคุณตาบุญเล่าฮะ
จ้ะ
ว่า
ว่าเป็นอย่างไรบ้างเนาะ
นี่เนาะหายไปตั้ง6 วัน 7 วันเขาว่าตายแล้วยี่
อืม
ย้ายมาเห็นมา
ที่นี่นายอำเภอ ท่านก็เลยซักใหญ่เลยว่า มีอันนี้ไหมว่าจะ มีเหตุว่าแกจะโบกรถไปไหมใครจะรับไปไหมท่านสันนิษฐานนะ
อืม
ว่าแกจะโบกรถแกไม่น่าโบกรถนะว่าเพราะว่าแกเดินตามทางนี่แกเห็นรถแกก็ลบ บางทีลุงทงลุงเทืองอะไรใครขึ้นมาทำงานอย่างเงี้ยพอเห็นรถปุ๊บแกจะลบเข้าป่าเลย
อืม
แกจะลบเข้าป่านั่งหมอบลงเลย เอลเอ้ยไปเอาปูมึงเด้อปูมึงไปอีกแล้วหนุนไปเอาอีที่ก่อนนู้นแกเดินออกมาให้หลานชายมารับลูกชายฉันคนน้อยนั่นน่ะ กูจะไปหาเมียน้อยเมียหลวงกูก็มีลูกมีอะไรแกก็พูดแบบจะเพ้อไปแล้วเนาะเป็นประสาทแบบทีแต่ความออกเนี่ยแกอยากออก ออกเนี่ยแกอยากออกทุกวันแหละอยากไปทุกวันนั่นแหละ ว่าแกจะไปเอาอะไรโรงสีลำทะเมนชัย จะไปหาโรงสีลำทะเมนชัย แกว่าแกมีโรงสีอยู่นั่น
อืม
ถึงก็ไม่รู้ลำทะเมนชัยมันอยู่ไหนแต่มาเป็นลูกสะใภ้อะไรแกก็ไม่เคยรู้เนาะว่าแกจะมีโรงทรงโรงสีอะไร ก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น ไปเมื่อไรจะพาไปเอาไหนจะบอกว่าจะพาพ่อไปเอาโรงสีเมื่อไรจะพากูไปแกก็ว่างี้ กูมีเงิน100 ล้านพันล้านแกก็บอกอย่างนี้
อืม
มีเงิน100 ล้านพันล้านใจดีๆก็ว่าทำไร่เป็นร้อยไร่พันไร่ได้มัน70-80 ตัน กูจะไปซื้อรถออกรถ ให้เป้ไปดูให้กูเนี่ยว่าวันดีคืนดีก็ว่าตะพงเอารถไถไปขับไปขี่มันได้เติมน้ำมันให้กูไม่ดูป่ะ
อืม
จะไปตามเอารถไถไก่พงน่ะลงไปตัดไปนั่นน่ะไล่ทหารเก่าไปนั่นน่ะไล่ทหาร ลงไปนั่นน่ะไปบ่อย
เป็นอาการของคนแก่เนาะหลงหลงลืมลืมๆเป็นบางครั้งบางคราว
จ้ะ แกไปบ่อยแต่บางที
นึกเผลอไม่ได้หนู
บางทีก็
แกไปได้ไม่ถึงไหนดอกแล้วแกก็ไปนั่
ความจำดีบางครั้งก็
งอยู่ป่ามันเขา คนเห็นเขาก็รับมาอย่างไอ้ปงไอ้ปลายนี่เห็นก็รับมาบ่อย รับมาบ้านบ่อยแล้วก็มานั่งแบบควรคิดของแก
ขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
แกมานั่งคิดแบบแกจะไปท่าเดียววันหนึ่ง3 วัน7 รอบ8 รอบวันนั้นผู้ใหญ่อบตก็มาช่วยหาเอา โทรมาหาก็หาแต่เจ้าของเนาะบอกเขาหลายก็เกรงใจเนาะยายมันหลายรอบหลายทีแล้ว ทีนี้ก็เลยว่าอ้าวอบตก็โทรมาถามอบตมีโทรมาถามอ้าว พี่เหี่ยวคนเฒ่าหายอีกแล้วนี่เออหายอีกแล้วบางทีก็มานอนในป่านี่2 คืน2 คืนวันหนึ่งก็มีบางทีคืนหนึ่งก็2 วันบ่ายๆเองหาเห็นก็มี
ก็กลัวตะบุญจะมาไงก็เลยมานอนในป่า
จ้า
นั่นแหละ
บางทีแกก็มานอนในป่าแกก็บอกว่านอนในป่านี่มันไม่ร้อนยุงไม่กัด กูนอนกูสบายดีของกูเจนว่ะเอาเขาก็ถามอีกว่าเอา เขาหน้าไม่หิวนี่ไม่หิวนี่พ่อใหญ่กูไม่เห็นหิวเขานี่ กูไม่เห็นหิวกูก็อยู่ได้แกก็ว่างี้ กูไม่เห็นหิวแต่กูก็อยู่ได้ของกูว่ะ แต่ว่าพอลูกเวลาลูกจอกไปไหนแกจะคอยมานั่งดูหน้าบ้าน ว่าพวกมันน่ะไปแล้วออกไปแล้วเดี๋ยวกูจะคอยเตรียมบางทีลูกสาวฉันมันอยู่ ไอ้มันจอบจอบดูถือไม่ได้ก็เดินบางทีก็ออกทางว่ากูเจ็บขี้กูจะไปขี้ กูไปขี่สงสัยกูหลงไปแล้วว่าอะไรอย่างเงี้ยน่ะนะกูขี่แล้วกูหลงกูหลงว่ะ ปู่เอ้ยว่าก็จะไปไหนนั่งหนามันร้อน
ไม่รู้เห็นตอนนี้ ชัดแจงเลยหนู
จ้ะ
มันหลายทีแล้วมัน
ก็บอกนั่นแหละจะเหนื่อยนั่นแล้วยาย
คนตามหามันก็เหนื่อย เขาก็ช่วยเต็มที่แล้ว
เห็นใจสงสารเขาอยู่
นักข่าวก็มา
เขามาจนนั่นแหละพวกโอ้ย
ช่วยกันหมด
ทั้งตำรวจทั้งทหารได้ไม่ใหญ่
นายหลายทุกหน่วยภาค
นั่นแหละ
จ้า
เนี่ยไอ้ฟิวไปเล่าให้ฟัง
วันนั้นตำรวจทหารลงพื้นที่จนเอาหมาเอาอะไรมาพร้อม
ไปเอา แล้วก็
หาจน
แม่ไอ้เฒ่าไอ้ฟิวบอก
น่ะ
เอาตังค์ซื้อแล้วก็ไปเรื่องแขก บอกว่าเรื่องแขกไหนเรื่องแขกที่เขามาหาคนหายนั่น
ใครพี่น้องเขาก็มาช่วยกัน
ครับตอนนี้ก็นี่นะฮะ ตาเหี่ยว ลุงเหี่ยวเนาะ ขออภัย ก็เดินเลาะตามชายป่านะครับระหว่างที่ทำพิธีเนาะ
ไปทางไหนอีก
เดินเลาะตามที่ดินเนี่ยเดินเลาะดู ด้วยความเป็นห่วงพ่อหายไปหลายวันแล้ว
ว่าคนยังงกขึ้นมานี่หรือไอ้ฉันว่าเขาเห็นอยู่พุ่นเหรอ อยู่ครับ บ้านฉันไปหาครูบาหมดตังไปจ่ายค่าเช่า ว่า จะไปยังไงเนาะ ฉันยังกลัวพวกแกไปฝั่งนู่นกลัวโดนไปโดนตาหาวเขาที่ตายบ้านเนี่ยลืมโทรบอก
อ้าวครับพี่อ๋อเจออะไรครับตอนนี้ครับทุกคนครับเกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวโอ่งบ้านเก่าแกนี่ดิ
อ๋อโอ่งบ้านเก่าแก
คุณตาก็ไปดู
โอ่งบ้านเก่า
คุณลุงก็ไปดู
ตาบุญนะครับ โอ่งนี้เป็นโอ่งใหญ่เนาะเอาลงไปข้างล่างไม่ได้นะครับก็ยังอยู่ในป่าอยู่ นะครับ
บางคนหลายท่านนะครับบอกว่าให้ดูในโอ่งหน่อย คือที่สำคัญน่ะแก แค่แกพยุงตัวเองแกก็จะไม่รอดแล้วครับจะให้แกปีนลงโอ่งคงเป็นไปไม่ได้นะประมาณนั้น
ไปเราเข้าไปดูในโอ่งดู
ก็เลยจะบอกว่านะครับคุณตาเดินเฉพาะเดินก็เอาตัวไม่รอดแล้วนะครับให้แกปีนลงโอ่ง
โอ้คงจะไม่มีแล้วมีรอยบุบไป
ยาก
ครับ
เป็นไปไม่ได้เลย นอกจากว่าจะมีคน
อ๋อโอ่งนี่ไม่เอาลงไปเนาะ
แล้วก็ปิดฝา
ไม่ได้เอาลงไป
นะ
มันหนักบ่นี่เลย
ถ้าปกติถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็น่าจะออกกลิ่นแล้วเนาะ
นี่ฮะอันนี้คือบริเวณบ้านเก่า
โอ้
มีอีกหลังอีกใบหนึ่ง
อ้าวสองใบบ่
มีสองใบ
สามใบ
สามใบใบหนึ่งแตก นี่ฮะ
เอาไปย้ายไปไม่ได้ เมื่อวานก็ที่เราค้นหานะครับ
นี่ฮะบ้านเก่าแกนะครับ ลูกเต้าพาย้ายไปอยู่ข้างล่างนะ มีโอ่ง สามใบแล้วก็ ศาลพระพรหมนะ ศาลพระภูมินะครับ
ก็ความหวัง
นี่ฮะนี่ก็เป็นไร่เนาะไร่ข้าวโพด ปัจจุบันเป็นไร่ข้าวโพดละ คือตอนอยู่บ้านเก่าเนี่ยคุณยายก็อยู่ด้วยเนาะ
ดูด้วยทั้งหมดเลย
ก็คงแบบคิดถึงภาพเก่าๆ ตอนที่คุณยายยังมีชีวิตอยู่เนาะ มานั่งดูนั่งโอ้นะ เนี่ยที่เป็นดงอยู่ตรงนี้ก็คือบ้านเก่าของ คุณตาบุญนะ มีโอ่งน้ำมีอะไรอยู่นะเป็นบริเวณบ้านเก่า แต่ว่ารื้อไปอยู่ข้างล่าง แต่ว่าโอ่งบางโอ่งนะโอ่ง ไม่ได้เอาลงไปด้วยนะครับยังอยู่ตรงนี้อยู่เพราะว่า หนักนะค่อนข้างหนัก แต่เราก็จะเห็นร่องรอยเนาะ มี ศาลพระภูมินะ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับ อ่ะนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดวันนี้ฮะถ่าย ให้ทุกคนได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลย นะครับอ่ะเอาใจลุ้นกันนะครับช่วยกัน กับการตามหา คุณตาบุญ ครั้งนี้นะครับจะเป็นอย่างไรแต่ความหวังก็ยังริบหรี่เนาะ เพราะว่านับวันเวลายิ่งนานวันยิ่งริบหรี่ แต่ลูกเต้ายังมีความหวังครับวันนี้มาทำพิธีบอกกล่าว นะนำ นะเครื่องบวงสรวงเครื่องนะครับขันห้าขันแปดนะมาบอกกล่าว เจ้าที่เจ้าทาง เพื่อให้เปิดทางพบคุณตาโดยเร็วไว ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ